นะครับ
มาหมดเอาเลยไหมเอาละเอาละผมว่าผมว่า เอาซะ ไม่ไปดีกับคนเหรอ เอาซะอยู่แล้วล่ะแต่จะเป็นปลาอะไรหรือเอาไปครับ เอาดิ
เดี๋ยวดิ
อยู่อย่าไปตะบัดแรงอย่าปากฉีก
อยู่ไหม
อยู่ไหมติดเปิดกล้องยัง
อยู่สิครับ
มีใจไหมผมว่ามา
โอ้ยอยู่อ่ะ
มาไหม
โอ้ยมาเลยครับ
มาไหมโอ้ยช้อนช้อนช้อนก่อนช้อนไหม
มาครับผม โอ้ย
โอ้โห ตัวนี้ไม่เอาใช่ไหม
เอาสิครับโอ้ตัวครึ่งโลเลย เย็นเค มาเลยผู้ชม มาครับผมที่รอคอยเอาบุตรกล้องมาหน่อยดิ
มาเอาจนได้
โอ้โหเอาจนได้
อ่ะ
นี่ไงมา
โอ้โหเว้ยมาที่จริงๆกินเลาะจริงๆว่ะเฮ้ย
กินล้อบอกแล้ว เนี่ยโคตรของดีเลย
ไว้ไซส์สวยด้วย
ทำ ทำได้แล้ว โอเคท่านผู้ชมสุดยอดอ่ะมา
เฮ้ยเฮ้ย เก่งกุ้งกุ้งผมใหญ่ไปไว้เฮ้ยไม่กินกูวะ อย่างนี้กินเลย
นี่ครับ ปลาม้าบางไซครับ ไซนี้ไซนี้
อุ้ยครึ่งโล
ครึ่งโลได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาชั่งกัน
โอ้
งามงามงดงด
จริงๆเลาะเสาจริงๆ
เลาะสาวบอกแล้วม้ากินเลาะสาว หาม้าหาม้า
โอ้ กุ้งผมแม่งใหญ่ผมผมประเมินแล้วมึงงับไม่เข้าแน่ เปลี่ยนเปลี่ยนกุ้งดีกว่า โอ้โหไทยสวยนะทำเล่นไปนะ
ใช่ทำเล่นทำ
ไอ้ทุกสองตัวคุ้มเลยอ่ะ
สี่จุดหก
โอ้โห
ห้าขีดครึ่งโลพอดีเลย
อืมจบแล้ว
สุดยอดท่านผู้ชม ทำได้แล้ว มาบางไส้ พี่เชื่อผมไม่ตี